อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เธียร์รี่ อองรี อดีตกองหน้าของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศสเผย เขาได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสร แต่ยังคงเลือกปฏิเสธ และขอทำงานกับทีมชาติเบลเยียมต่อไปในฐานะผู้ช่วยโค้ช สตาร์วัย สี่สิบห้า เคยผ่านงานคุมทีมมาแล้วกับโมนาโกและมอนทรีออลอิมแพค ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จ ก่อนจะกลับมารับบทบาทเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเบลเยียม รวมถึงได้ทำงานในด้านสื่อมวลชนด้านฟุตบอล ก่อนหน้านี้เขาเคยมีข่าวได้รับข้อเสนอจากบอร์นมัธรวมถึงบอกโดในบ้านเกิด อย่างไรก็ตาม เขายังคงไม่รับงานคุมทีมไหนทั้งสิ้น ผมคิดถึงการคุมทีม แต่ผมปฏิเสธทั้งหมด เพราะผมต้องการทำงานร่วมกับเบลเยียมในฟุตบอลโลก และมันคงแปลกมากถ้าต้องทิ้งงานนี้ไปกลางคัน ผู้คนหลายคนบางคน คิดว่าอดีตนักเตะกำลังรอข้อเสนอในสถานที่สวยๆในการทำงาน เหมือนที่ผมเลือกไปมอนทรีออล แต่ที่ผมเลือกออกจากที่นั่นไม่ใช่เหตุผลด้านฟุตบอล แต่ช่วงเวลานั้นทำให้ผมไม่เจอหน้าลูกนานนับปี และนั่นทำให้ผมเจอความยากลำบากมาก นั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกออกมา ผมยังคงรอโอกาสและเวลาที่เหมาะสม หากมีเข้ามาผมจะคว้ามันไว้ ผมยังคงต้องการคุมทีมต่อไป ผมรู้สึกว่าตัวเองต้องการมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับใครที่ต้องการฟังผม สำหรับผมแล้วนักเตะเยาวชนคือส่วนสำคัญเสมอมาร์ติน โอเดการ์ด สตาร์ของอาร์เซนอลและทีมชาตินอร์เวย์กล่าวว่าเขารู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาต่อเนื่องตั้งแต่เล่นฟุตบอลมา สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบสาม ย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากย้ายมาเล่นให้กับสโมสรในแบบการยืมตัวช่วงก่อนหน้านั้น ซึ่งในฤดูกาลนี้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของสโมสร พร้อมทำผลงานได้อย่างโดดเด่น โดยเขาได้ระบุว่าเป็นวันเดอร์คิดของวงการลูกหนังหลังจากได้ลงสนามในระดับอาชีพตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น และในเกมที่จะพบกับบอกโดกลิม จะเป็นเกมที่เขาได้กลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้งในเกมระดับสโมสร ตอนนั้นผมยังเด็กมาก แต่ตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่นะ แต่เรากำลังพูดถึงเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ได้เล่นฟุตบอล ได้สนุกกับฟุตบอล และได้ใช้ชีวิตกับการได้ทำในสิ่งที่ผมรัก ผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ผมสนุกมาก ผมคิดว่าตอนนี้ผมพัฒนาตัวเองได้มากกว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา แต่ผมยังต้องมีเรื่องให้ปรับปรุงตัวอีกมาก รวมถึงจังหวะการเล่นตอนไม่มีบอล จะพัฒนาอย่างไรเพื่อให้ได้ทุกอย่างง่ายขึ้น แน่นอนผมมีความสุขกับการลงเล่นเป็นส่วนหนึ่งของทีมอาร์เซนอล และผมต้องการมากกว่านี้ เธียรี่ อองรี ออกความเห็นถึงติโม แวร์เนอร์ที่ฟอร์มไม่ปังกับเชลซี เธียรี่ อองรีในบทบาทกูรูลูกหนังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงผลงานของติโม แวร์เนอร์ที่กำลังยอดเยี่ยมกับแอร์เบไลป์ซิก แต่ทว่ากลับล้มเหลวในการย้ายมาร่วมทัพกับเชลซี โดยแวร์เนอร์ย้ายกลับไปค้าแข้งให้กับแอร์เบไลป์ซิกอีกครั้งเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนทำสถิติการยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไปแล้ว เจ็ด ประตูจากการลงเล่น สิบสาม นัดในทุกรายการ ล่าสุดอองรีได้ออกมาแสดงความเห็นถึงผลงานของหัวหอกทีมชาติเยอรมันรายนี้ว่า ผมจะเรียกมันว่าความมั่นใจ คุณมีผู้เล่นที่ไม่สนใจว่าคุณจะโอบกอดพวกเขาหรือไม่ แต่ผู้เล่นบางคนที่ต้องการสัมผัสถึงความรัก เขาคงจะต้องรีบเร่งพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง คิดมากและทำมันมากเกินไป บางครั้งคุณไปที่สถานที่บางแห่ง เขาไม่แสดงความรักนั้นให้คุณ ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่มี แต่ถ้าเขาไม่รู้สึกเหมือนเขารู้สึกที่ไลป์ซิก แต่เมื่อทุกอย่างมันออกมาดี คุณจะทำการตัดสินใจที่ถูกต้อง ทั้งนี้ผลงานของแวร์เนอร์กับเชลซี เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด แปดสิบเก้า นัด ทำไป ยี่สิบสาม ประตูกับอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ และเป็นหนึ่งในขุมกำลังชุดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง มิเกล อาร์เตต้าไม่สนใจ โดนโอบาเมยองวิจารณ์ลับหลัง มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลเผย เขาไม่มีปัญหากับสิ่งที่ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองวิจารณ์ว่าตัวเขาไม่สามารถคุมนักเตะชื่อดังได้ ทุกคนมีอิสระที่จะพูดในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ยอดเยี่ยมเหลือเกิน ผมไม่เคยอยู่ในห้องแต่งตัวที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ผมมีความสุขมากขึ้น ทำงานหนักมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นของสตาฟกับนักเตะ และนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งในฐานะโค้ชที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ สำหรับมิเกล อาร์เตต้าและปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ทั้งคู่จะได้พบกันอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซี